ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนบางบอน1เช่นเคยนะครับ สามแยกบางบอนนะครับผม โล่งๆนะครับ โล่งๆไม่มีผู้โดยสารนะครับ ไม่มีผู้ใด เงียบมากนะครับ หน้าตลาดนะครับ อยู่กับ วินรูปหล่อทั้งหลายนะครับ รถจอดยาวเหยียดนะครับ แต่วันนี้ผมจะ มา ซื้อกาแฟ
เราก็จะไปเอาไปไหม เอามันพ่อหา
นี่ครับ ซื้อกาแฟเช่นเคยนะครับ
เขาไปขายหาพันหนึ่ง
ซื้อกาแฟเช่นเคยนะครับ
เห็นว่ามันมาเซลฟี่แล้วจะเอาของฟรีสัว แล้วเพื่อนว่าจะได้อันเรียกกันล่ะ อันได้โปรฟรี ได้กันหกฟรี
อันนี้เซลฟี่ไม่ได้ฟรีดอกเลยมาซื้อกันนี่เหรอ ลูกค้าประจำตัวนี่ลูก
กันดูกัน นั่งได้วนได้นี่ก็ได้แล้ว เราแจกไปเลย
ใช้จะคือถุงไงเนี่ย ถุงนี้บาทเนี่ย บาท เท่าไหร่นะ50 <laughs> มาสร้างว่าแท้เป็นตามบกล้าซื้อน้ำแท้ อันนี้
เสียงก็เพียง
อันนี้เคยมาอีกอย่าง
แม่กินตอนนี้แหละ
ชาบักเน่า ยายกินตอนนี้จอยแล้วน้ำ จอยแล้วน้ำ ฟ้าชาบักเน่าคือถุงใหญ่อุดต้นนี่เลยวะ
น้ำมากินได้สิมากินสมๆหวาน
ถุงยางใหญ่เลย
ของเขาไม่มีเจอเห็นนะคุณน่ะ
ถุงกระดาษเลยมั้งเนี่ย ครับนะถุงกระดาษครับ
ไอ้ ซื้อไว้ว่าโปรฟรี
ครับบ่ยายชิมให้เบิ่งนะชิมให้เบิ่งออกกล้อง
อ่ะชิมมาชิมมา
บ่ว่ายายชิมคนเดียวออกกล้องให้เบิ่งนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ยายเราว่าสุดยอดนะครับอร่อยของผมเอาแก้วหนึ่ง
นี่แหละพวกแพง
ครับ
ขายถูกเลยค่ะพวกแพง
ขายถูกเราขายถูกกว่าหมู่อยู่แถวๆนี่ แต่ว่าผู้ใดก็อย่ามาตีหัวเราเด้อ <laughs> คือเก่าโบราณผสมเน็ต เพราะเราขายถือกว่าหมู่ผู้ใดก็อย่ามาตีหัวเราเด้อตอนนี้ อันนี้ มากินกาแฟโบราณนะครับผมโบราณผสมเม็ดนะครับ จากฝีมือเป้สุดหล่อนะครับเป้บางบอนเหมือนเดิมนะครับ
เอาไปให้นะ เสียชื่อเจ้าของเพจหมดนะจะบอกให้
ฮะ
เสียชื่อเจ้าของเพจเลยนะ
เสือที่เดียว <laughs> ปลาสีเป็นตา กินว่าได้แท้
นี่มันจะกินก็ได้
เออ อ๋อเวลาชงมันมีฮะเจ้าได้เบิ้งปะเจ้าได้เบิ้งไอ้อัตราชงบ่ได้เบิ้งกันปะ
โอ้
โอ้ยชินแล้วนะ บ่แม่นสมัยก่อน
สมัยนี้ มั่ว
ว้าว
โอ้ยลืมว่าใส่ของเจ้า
สมัยนี้ตามสั่งไปใส่แก้วใส่แก้วเขาได้ล่างแก้วเขาไหมเด้อ นี่นะครับสั่งได้นะครับจะเอาเข้มเอาไม่เข้มแล้วแต่ว่าผมเป็นเจ้าประจำนะครับเขารู้ดีนะครับผม ตามเขาเคยชงนะครับ เอาละ นี่ตรงนี้ก็อยู่ ช่วงถนนบางบอน1นะครับช่วงปากทางถนนบางบอน1ก็จะมาประมาณ10 โมงนะครับผม สุดหล่อก็จะประมาณ10 โมง แล้วก็ข่าวผมก็ได้ก็จะเอาเงินให้ได้
โอเคโอเคโอเค
ครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอด อร่อยแน่นอน ไปแล้ว นะครับ ที่ร้าน เป้กาแฟทีพอตนะครับผม ทีพอตเป้กาแฟ ไปแล้ว